สวัสดีครับ ผมแปะจาก Paeyakult Channel นะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์มารีวิวนะครับ เป็นอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับ นั่นก็คือกีตาร์นะครับห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการรีวิวอุปกรณ์ดนตรีนะครับ วันนี้มีกีตาร์มานำเสนอนะครับ อาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ Gusta นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ถูกส่งมาจากเพจขายเครื่องดนตรีนะครับ ชื่อว่า AT26 music online นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ลองเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกันได้นะครับ มีเครื่องดนตรีมากมายนะครับ กีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้า Audio Interface แอมป์กีตาร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะฮะ ส่วนกีตาร์ตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ ราคาเท่าไหร่ หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป unbox แล้วก็ไปรีวิวเสียงกันเลยนะครับ ครับผมและนี่ก็คือกีตาร์ยี่ห้อ Gusta นะครับ เป็นทรง Strat นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Gusta GST 01 HSS นะครับ ก็น่าจะย่อมาจาก Hum Sing Sing นะครับ ตามตำแหน่ง Pick Up แล้วก็เป็นทรง Strat นะครับ GST นะครับ ดูสวยงามนะครับ วันนี้ที่ได้มารีวิวเป็นสีดำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมี 6 สีให้เลือกด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มีทั้งสีดำที่ผมถืออยู่แล้วก็สีขาว สีเขียว สีฟ้านะครับ สี blue นะฮะ แล้วก็สีแดง แล้วก็มีอีกสีคือสี sunburst นะครับ ให้เลือกซื้อกันได้ 6 สีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นกีตาร์ที่บอกเลยว่าราคาย่อมเยาวนะครับ ไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ ส่วนเรื่องสเปคเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัว body นี่ทำมาจากไม้ basswood นะครับ เป็นไม้ basswood นะฮะ คอนะครับ neck ทำมาจากเมเปิลนะครับ แปะด้วย fingerboard rosewood นะครับ เป็นไม้สีนี้นะครับ ส่วนปิกอัพก็น่าจะมาจากทางโรงงานทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ แล้วก็พวกอะไหล่ที่เป็นฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ก็น่าจะเป็นของโรงงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับสำหรับกีตาร์ Strat ตัวนี้นะครับ Gusta นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเจ้ากีตาร์ Gusta GST 01 HSS นะครับว่ากีตาร์ราคาไม่ถึง 3,000 จะให้เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดย setup วันนี้นะครับจะเป็นกีตาร์ตัวนี้ต่อเข้ากับ Effect Line 6 Helix นะครับแล้วก็บันทึกเสียงโดยโปรแกรม Cubase 10 นะครับ โดยผมจะเล่นจากเสียง clean ไปถึงเสียง Drive และก็ High Gain นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน Pick Up ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆฟังเสียงของแต่ละตำแหน่งของ Pick Up นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ครับผมและนี่ก็คือการรีวิวกีตาร์ Gusta ตัวนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับซุ้มเสียงบอกได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับด้วยราคาที่ไม่ถึง 3,000 นะครับให้เสียงขนาดนี้นะครับคุณภาพงานที่ดีประมาณนี้นะครับเหมาะสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับที่กำลังฝึกเล่นหรือว่าเริ่มต้นจะมีกีตาร์ตัวแรกและมีงบประมาณจำกัดนะครับหรือขาโมจะเอาไป modify เปลี่ยน pick up ก็ใช้งานได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อนะครับสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับกับเพจ AT26 music online นะครับก็เข้าไปติดตามก็ได้นะครับนอกจากกีตาร์ก็ยังมีอุปกรณ์ดนตรีอื่นๆอีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ